ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานี บี ที เอส วุฒากาศนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นั้นเป็นวัดภาษีเจริญนะ วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นหลวงพ่อ <laughs> องค์ใหญ่มาก แต่ว่าวันนี้เราจะไปวัดนาคปรกนะครับ ซึ่งอยู่แถวๆนี้นะ เดินไปประมาณ แปด นาทีจากสถานี บี ที เอส วุฒากาศนะ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า เขาปิด ห้าโมงเย็นตอนนี้ สี่โมงสิบเอ็ด นาทีแล้ว <laughs> ก็เลยรีบเดินรีบเดิน ถ้าทันก็ได้ดู ถ้าไม่ได้ทันก็ไม่ได้ดูนะคลิปนี้ ตอนนี้เราลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ที่สถานีวุฒากาศนะเราเราก็จะเดินไปทางนี้นะครับ อันนี้เขาจะมีเป็นเวลาเปิดตีห้าถึงสามทุ่มนะครับ เราต้องเดินเข้าตรงนี้เพื่อที่จะลัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ <laughs> ตื่นเต้นกลัวไปถึงวัดปิดเนาะ ตอนนี้ สี่โมงสิบเอ็ดสิบสองนาทีละ เนี่ยเดี๋ยวเดินออกไปนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเข้าประตูนู้นนะฮะ นี่เรามาเดินเข้าตรงนี้นะครับ เอ่อตรงตึกไอดีโอเนี่ย เนี่ยมีเซเว่น เราต้องเดินเข้าซอยนี้ ซอยเล็กๆตรงเนี้ย โหต้องรีบเดิน กลัวไม่ทันวัดปิด วันนี้คือ ก็ไปเดินเล่นไป นั่งเล่นคาเฟ่อะไรมาเนาะแล้วก็ มาถึงผ่านตรงนี้พอดี แต่ว่ามันก็มาผ่านช่วงค่ำแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปในนี้ ภาพมันจะดึงหรือเปล่าเนี่ยเราเดินเร็วอ่ะ <laughs> อุ้ย ก็เดี๋ยว เดินตามกันไปเรื่อยๆนะฮะ ไปดูบรรยากาศว่า เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือวัดแรกนี่ยังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่วัดนาคปรก แต่ก็จะเป็นวัดที่แบบอยู่คู่กัน อันนี้คือคนก็ไม่ไม่มีแล้ว เรามาเส้นนี้คือ เงียบ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงจะห้าโมงเย็นแล้ว วัดก็จะปิดแล้ว มีร้านขายของด้วย ร้านขายของชำ นี่นี่นี่ ขึ้นสะพาน โอ้โห ปลาเยอะมาก ปลาเยอะมาก นี่ สาธุ สาธุ เราต้องไปทางฝั่งนี้ วัดนี้น่าจะปิดแล้วนะ ไปฝั่งนี้ สวยมาก เดี๋ยวเราค่อย ว่าอีกทีนึงเนาะ เขาปิดประตูแล้วอะ ว่าน่าจะมืดแล้ว นี่ไง สาธุ ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวเดินดู
เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนแม่เนี่ยมื้อเย็นเนี่ยเขาจับใส่ถุงเลย แล้วแล้วแล้ว
นี่อยู่ด้านนี้นะครับอยู่ด้านซ้ายมือของเราเดี๋ยวเราเดินตามกันไปนะ ทำไมดูเงียบๆอ่ะเขาเขากลับกันหมดแล้วมั้ง นักท่องเที่ยวกลับกันแล้วมั้งวัดจะปิดแล้วมั้งนี่ อย่าเพิ่งปิดนะครับ เดี๋ยวขอนักท่องเที่ยว นักแสวงบุญท่านสุดท้ายก่อน อุ้ย สาธุ คือจริงๆอ่ะมาวันหลังก็ได้นะแต่ว่า ไหนๆมาถึงแล้วนะคือแบบ ไม่ได้มาถึงนี่หรอกคือนั่งรถผ่านนั่งรถไฟผ่านเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆเองก็ พามาเดินสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่า ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แหละ นี่ดูสิ นี่ไงวิหารหลวงพ่อ วิหารหลวงพ่อโตนะครับ อ่ะ ไปไหว้พระดีกว่า ยังไหว้ได้อยู่อุ้ยตรงนี้ไม่มีคนเลย ชิล สาธุ สาธุสาธุ เดี๋ยวให้ทุกคนไหว้พระด้วยกันนะครับ วัดนาคปรกนะครับ สาธุ ก็เดี๋ยวไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนมา ปิดทองมาไหว้พระนะครับ ต้องไปบูชาด้านล่างนะฮะ สาธุ นี่เลยบรรยากาศนะครับ วัดนาคปรกนะฮะ ก็มีพญานาคอยู่ด้านหน้าอุ้ยคนเลยดีนะมาตอนนี้คนไม่มีมาประมาณแบบสามสามโมงสี่โมงเย็นคนน้อย อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟแต่ว่าเขาปิดไปแล้วนะทุกคน ไปเข้าไปด้านในดีกว่า นี่คนน้อยจัง สาธุ ไปบูชาดอกไม้กัน ตอนนี้ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะครับคือทิ้งกระเป๋าเลย ไหว้พระก่อนนะทุกคนดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อุ้ยจะจุดเทียนกัน ตอนนี้ซันก็ไหว้พระด้านนอกเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปไหว้พระด้านในนี่บรรยากาศ วัดนะฮะ เข้าไปด้านในกัน นี่นะครับบรรยากาศก็ จะประมาณนี้เข้าไปไหว้พระด้านในกันดีกว่า โอ้ยสวยมาก สาธุสาธุสาธุ นี่เลย หลังจากไหว้พระด้านในเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาเดินดูบรรยากาศด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีพญานาค มีแบบว่าพระ แล้วก็มีนาคปรกนะครับ สวยอยู่เนาะ พาเดิน เดินรอบหนึ่งรอบนะครับ อ๋อ อันนี้มีพระปาง พระปางสนเข็ม พระพุทธรูปประจำปีมะเมียปางสนเข็ม อันนี้ปางประธานพรนะปีมะแม่ เขาก็จะมีแบบว่าให้ให้ดูแบบว่าแต่ละปีแต่ละปีนะ ประจำปีวอก อันนี้ประจำปีรากา ประจำปีจอ ประมาณนี้นะครับ สวยดี พระพุทธรูป ปางต่างๆเนาะ แต่เดี๋ยวเราไปพระอุโบสถอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยก็คือ พระนาคปก สวยมาก พระอุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนโอ้ย เหยียบน้ำใส่ถุงเท้ามา เท้าเปียกละ เดี๋ยวเราพามาลอดอุโมงค์ ลอดโบสถ์เก่านะครับ ไหว้พระนาคปกสองร้อยปีที่วัดนาคปรกกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้ลอดโบสถ์โบราณศรีอยุธยา เขาให้เอามือแตะตรงนี้ด้วยนะทุกคน เนี่ย ลอดโบสถ์แล้วก็ให้เอามือแตะ สัมผัสสองข้าง เดี๋ยวก็แตะก่อนภายในนะฮะ โอ้ นี่เลย สาธุ ลูกนิมิตโบราณ ด้านหน้าของเรานั่นคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็นี่เลย เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะทุกคนไหว้พระก่อนนะทุกคนก็ยังไงก็ถ้าใครมีเวลาก็อย่าลืมมานะครับสาธุ ออกมาจาก พระอุโบสถแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอุโบสถเศรษฐีสามพี่น้อง อ๋อ สาธุ บรรยากาศ ด้านบน ด้านบนหลวงพี่ สวดวัดทำวัดเย็นอยู่ ประมาณนี้เนาะ บนนะตอนนี้คือหลวงพ่อลงมาแล้วนะ แล้วก็ขึ้นไปไหว้พระกัน <laughs> มาเอาสักค่ำเลยอะจนวัดจะปิดแล้วเราถึงมา สาธุ นี่ สาธุ ไหว้พระเรียบร้อยนะครับลอดอุโบสถวัดพระพระต่างๆเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอ่อออกไปทางนี้นะครับแล้วก็ไปเอารองเท้าโอ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นน้ำอ่ะก็คือตอนนี้เราถุงเท้าเปียกหมดแล้วเนี่ย นี่เลยนะครับไป ไหว้พระเรียบร้อย กลับออกไปด้านนอกกัน นี่ก็คือการมาไหว้พระที่วัดนาคปรกนะครับเป็นช่วงเย็นเนาะวัดนาคปรกภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งตัวนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะถ้าสมมติว่าใครแบบสะดวกมาก็ลองแวะมาที่วัดได้เลยนะครับก็อันนี้ก็จะเปิดตั้งแต่ประมาณแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ มีลานจอดรถอยู่ด้านขวามือตรงนี้นะฮะนี่ถ้าเราเดินออกไปด้านหน้าแล้วเลี้ยวขวาไปก็สามารถเดินไปวัด ปากน้ำได้แต่ว่าอย่าเดินเลยก็ไกลอยู่ อืม นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ สาธุ สวยมาก ให้ดูบรรยากาศ อันนี้ก็ จุดบูชา ต่างๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านนี้ นี่เป็นทางออกแหละ นี่นะครับ ไหว้หลวงปู่ นี่เป็นบริเวณด้านหลังนะฮะก็คือเนี่ยเป็นทางออกนะครับข้าวต้มกระดูกหมู อันนี้เราออกถ้าเราไปฝั่งนี้มันจะเป็น เอ่อ ถนนที่เส้นที่จะไป เอ่อตรงนี้ได้นะแล้วก็มีของกินเยอะแยะเลยนะแต่ว่าเราก็จะกลับทางเดิมนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับแล้วก็เดินทางกลับนะฮะ ประมาณนี้นะทุกคน โอ้มาไหว้พระน้องหมามองอะไร มาไหว้พระด้วยความเร่งด่วนมากแบบด่วนมากวิ่ง วิ่งมา ใช้ความรวดเร็วในการไหว้เพราะว่ากลัวไม่ทัน อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนาคปรกเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้เป็นจุดไหว้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ โอ้โห ร้อนเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเรากลับทางเดิมนะครับ เนี่ยเดินเดินไปทางนี้ พาเดิน นี่ห้ามรถผ่าน เป็นช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะครับตอนนี้วัดก็กำลังจะปิดแล้วนะครับ ก็ไม่มีคนมาแล้ว ให้ดูบรรยากาศ โอ้สวยมาก เดินเดินกลับทางเดิมนะครับด้านหน้าของเรานี่คือวัดนางชีนะที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้นะฮะพอดีว่าเราจะมาที่ตรงวัดนาคปรกก่อนนะถ้าเดินกลับไปแล้ววัดนางชียังไม่ปิดก็เดี๋ยวไหว้วัดนางชีต่อ ถ้าถ้าใครไม่อยากเดินเข้ามานะครับ มันที่พี่เข้ามานี่ก็คือ นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาเพราะว่าตรง บี ที เอส วุฒากาศก็จะมีเป็นเอ่อวินมอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลยวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่อะไรแต่ว่านั่งวินมาก็ได้นะครับเพราะว่าใกล้ๆซันเดินมาแปดนาทีเองไม่ได้ไกลมากนะครับ ขนม ตรงนี้ก็มีแบบให้เราไหว้พระได้ สาธุ ไป เดินย้อนกลับ วัดนางชี ตรงวัดนางชีก็สวยนะ วิหารวันพุธนะฮะ มีนักท่องเที่ยวมาด้วย ต้องแบบมาทางฝั่งนี้แล้วเพราะว่าเอ่อก็จะได้แบบเห็นบรรยากาศของวัดวาอารามอุ้ยด้านบน เดินย้อนกลับ เดินย้อนกลับทางเดิม วัดนางชีนะฮะ เราเคยมาแล้วไง เราก็เลย <laughs> ก็มืดแล้วไง ค่ำแล้วด้วยก็เลยแบบอาจจะไม่ได้เข้าไปด้านในของวัดนางชีนะ ไปเดี๋ยวเดินไปตรงนี้นะครับเหมือนเดิมเนาะ นี่นะครับทุกคนเราก็เดินออกมาจากซอยนี่นะครับก็คือเดินมาจากวัดนะครับใช้เวลาประมาณแบบ แปดนาทีมั้งตาม Google Map อะ Google Map บอกว่าเดินประมาณแปดนาทีแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจแล้วว่าอาจจะแปดถึงสิบนาทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดินมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมาถึงตรงด้านหน้าอย่างนี้นะฮะ ฟิลแบบนี้นะ รถแท็กซี่เต็มเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าฝั่งทางนู้นเหมือนเดิมเนาะที่เราเดินมา สามารถที่จะลอดใต้สะพานได้แต่ว่าเขาจะมีช่วงเวลาเปิดปิดนะ อันนี้ก็ อุ้ยลอดตรงนี้ได้นี่นี่นี่ข้างหน้านี่เลย ไป แล้วพอเราลอดไปปุ๊บอ่ะเราก็จะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันว่า อุ้ยรถเยอะจัง เนี่ยเดินเข้ามาด้านในนะฮะ เขาจะมีอ๋ออันนี้ถ้าเป็นอันนี้คือได้ตลอดเวลาลงมาแล้วเดินเลยมานิดนึงนะ มาตรงนี้เนี่ย เดินผ่านได้ตลอดนะครับไม่มีปิดนะ แต่ว่าฝั่งด้านนู้นเขาจะมีช่วงเวลาเปิดปิดอยู่ นี่ไง ก็มาถึง วุฒากาศแล้วนะครับเนี่ยคือลงวุฒากาศเมื่อสักครู่เราเราลอดฝั่งตรงนู้นไงแต่ว่าถ้าใครจะมาก็คือลงวุฒากาศแล้วก็เดินมาหน่อยนึงนะครับมาลอดตรงนี้ได้นะเนี่ยก็จะตรงกับซอยที่เดินเข้าไปพอดีนะครับ แต่เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่ามันจะมีของขายมีของกินด้วยอ่ะ ซื้ออะไรกินดีกว่าแต่ไม่มีตังค์เลย เดินย้อนเดินย้อนกลับไป เอ๊ะเขามีอะไรกินเนี่ยของทอด อ้าวอาหารเจ นี่ไง ฝั่งนี้มีอะไร ตรงนั้นเป็นตลาดด้วยอ่ะขนมปังของทอด อืม กับข้าวอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา ขึ้นรถไฟฟ้าไป อีกที่หนึ่งนะฮะ นี่เลย ขึ้นรถไฟฟ้าก่อน โอเคทุกคนนี่ก็คือเป็น <laughs> บรรยากาศของการแบบไหว้พระภายในหนึ่งชั่วโมงนะตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะ มาถึงไม่ใช่ถึงชั่วโมงนะใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีในการไหว้นะไหว้แบบวิ่งเลยอ่ะ <laughs> วิ่งไหว้เอาเพราะว่าเรามีเรามาถึงก็สี่โมงสิบนาทีแล้วอะแล้วก็กว่าจะเข้าไปอะไรเงี้ยเนาะเขาปิดห้าโมงเย็น เจอกันในคลิปหน้านะครับบาย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่รถไฟฟ้าวุฒากาศแล้วนะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น วัดปากน้ำภาษีเจริญนะฮะแล้วก็อันนี้สถานีรถไฟฟ้าวุฒากาศ เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย